<laughs> ครั้งแรกในชีวิตเขาคือ
ตัวละจักบาท
เนี่ยเนี่ยตัวใหญ่นะนางจะทอดตัวยี่สิบ
กันเด้
เออเออ
เขาจกใส่
จ้ะอันนั้นตัวละสิบห้าบาท
เออ
เมื่อเช้ามันนางเอามาลองสองรุ่น ทำเองจ้าร้านนี้ทำเองหมดเลย
ค่ะมีปลาทูนะคะปลาทูนึ่งทำเองค่ะ
พริกคั่วเองข้าวคั่วตำเอง
ตัวใหญ่ๆค่ะหน้างอเหมือนกันแหละหน้างอเหมือนกันกับอืมเออข้อหักเออหน้างอข้อหักคือกันกับสมุดค่ะ
คอหัก <laughs> นั่งงอคอหัก เจอ โอ้ยไอ้นี่มันขึ้นโอ้หอม
เพื่อนโมโชค่ะ เอ้ย
น้ำข้นน้ำตึม
ค่ะ
โอ้โหหอมมาก
น้ำข้นค่ะ
เครื่องแน่น
หอมมากค่ะ
โอ้โหหอมโคตร
เปิด หอมค่ะ
จ้า ป้าไม่
โอ้ปิ้งย่างนะนางนะปิ้งย่างเราไม่ต้องขึ้นก็ได้นะ
ป้ามาอุดหนุนค่ะ ยายแอ้ก็ ฝากท้องไว้กับร้านนี่แหละตลอดจ้า ฝากท้องไว้มื้อวานนี่ขึ้นหนองมาใหม่ๆก็ยัง ก็แล่นไปส่ง
มาส่งไหมค่ะไม่ เกาจากปลาตองมามาใหม่อยู่บ้านหนองลาด
แม่ค้าใหม่ของบ้านหนองลาด
ต้องมาศึกษาบ้านบ้านเพื่อนใหม่ว่าเพื่อนกินแบบใดหยังใหม่อีก
ซุบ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 
จ้ะ งอกแล้วงอกเองนะพูดน่ะ
ลวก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 เอาหอกเองที่นี่
จ้ะเอ๊ะบ่อันอันนี้ตลาดที่พูดนะพูดนะคะ กำลังแกะมือนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเข้าไปดู
ไปเลยนะไอถุงมัดไปเลยซื้อ
ถั่วงอกก็งอกเองจ้าปลอดสารพิษค่ะเท่าไหร่เพราะ
มาม่า จ้ะ
เป็นซีป่ะครับ
จ้ะ
อืม
มันสวย
หนึ่งค่ะหนึ่ง
ผักสลัดมันกรอบกรอบกรอบจนแบบว่า จับเนี่ยจับเบาๆแตกไปเบิดไหม
ผักสลัดแก้วบ่
สลัด
แก้วหรือบ่แก้ว
โบแก้วของป้าจัน
คัมมี่เนี่ยเพื่อนห้องนี่เหรอเฮ้ย
สัญลักษณ์ หอมตอนใหญ่ๆโบมักตอนหน่อยๆ
อันหาตัวดาราก็ยากอยู่เด้อคันคันคันเห็นด่วนๆอยู่ในกลางหนองพู้นล่ะ กลางหนองลาด ถ้ามีงานด่วนว่าไปตามหาอยู่กลางหนองลาด
อืม
ซุมื้อนี้คือบ่ตรงตึกสะดุ้งแล้ว
คือว่าไปกันมื้อนั้นเขาว่าถ่าอยู่
มื้อใด
มือดำมาถ่าดิ
ดำ ดำมาถ่า
ให้ดำมาถ่า ดำดำอีเกิงดำอีเกิงของบ้านเรา
โอ้ ไปอยู่ไปที่หลัง ปลาจีนปลาแซลมอนไม่ได้ต้อง ต้อง
บ่เห็นบัตรมันแพงปานนั้นนะว่ามีปลาแซลมอน
ลังละหมื่นห้า บึก
โอ้ยแต่ผู้ใดโชคดีมันได้บึกมันก็คุ้มอยู่เฮาว่า
แม่น บรรยากาศค่ะ
โอ้ยบัตรแปดร้อย มันโคตรเนาะ
เปิดร้านว่ามันร้านอาหารตามสั่ง ร้านใหญ่มาก
กำลังสิตาม
เนี่ยเงี้ยมันสั่งต่ำห้อง ว่าท่านมีหมูกินอยู่มีสองคนกินบ่ไหว ก็ก๋วยเตี๋ยว ตำซั่วตำมั่วก็ได้
เอาพิเศษกับสามสิบกับบ่
อีกคือได้ไหม
เอ้ยไปเอาแนวขอไปนั่นล่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเพิ่นมาแต่วลีเพิ่นก็มาอุดหนุนเนาะ
อันเด้อผู้สั่งผู้ใจ
เอ
อาที่รักรับตังค์
อ
เพิ่นมาแต่วลีเพิ่นก็บ่ได้ซื้อมาแต่พุ่นมันมาอุดหนุนเนาะพี่น้องกันเนาะ
แม่นอุดหนุน
เอาอุดหนุน
จะได้
เงิน
บ้านเฮากันเนาะ
กติชมกันในเด้อครับ เด้อ
เงินอยู่ในบ้านเรา ข
ขาดเหลือหยังนะว่าโอ้ยเส้นหน่อยไปโน่นอันอันนั้นสิมาบอกกันแน่ตี
อบคุณมาก ๆ
จ้า
พกอผมผมผมน้อมรับอยู่แล้ว
ไปตีส้มได้เลย
การันตี
แต่ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้น้ำแน่
ค่ะ เขาเอาอยู่หนทางยังว่าเขามานอนอยู่หันก็บ่เป็นหยังเปิดเลยนะ
เออสวย
โอ้ยเพลงเงียบแท้